ในที่สุดก็มาถึงในการอัปเดตครั้งใหม่ของ Pet Simulator เป็นการอัปเดตครั้งที่สองนั่นเองนะครับ ซึ่งอัปเดตครั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับธีมคริสต์มาสนั่นเองนะผมแล้วก็ถ้าเสียงแปลกไปก็ต้องขออภัยด้วยพอดีใช้ไมค์ใหม่นะผมมามาดูกันนะผมว่าครั้งนี้เขาอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ แต่ที่เห็นภายนอกก็คือเห็นเกี่ยวกับความคริสต์มาสมากๆก็จะเห็นเป็น new area new pet new egg นะผมก็การอัปเกรด new hoverboard new trading นะผมคริสตัลแล้วก็ car race นะครับผมแล้วก็ clan battle โอ้มี clan battle ด้วยครับ โอ้มีหลายๆอย่างที่เพิ่มเข้ามาเยอะเลยครับผมแต่ก็เราจะเข้าไปดูในส่วนที่เราเห็นด้วยตาเปล่ากันก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ที่เราเห็นเด่นแต่แรกเลยครับก็คือนี่ครับผม เจ้าต้นคริสต์มาสต้นนี้นะครับผมซึ่งหลักๆก็คือเราต้องทำการไปทำการพัง candy cane นะครับผมสองร้อยอันแล้วก็มาส่งนะครับ ก็จะได้เป็นกล่องนะผมได้ทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องไปทำการ ทำลายมันนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องเป็น จุดที่ ดีที่สุดของเราหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวนี้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เห็นว่ามี clan battle นะผมเดี๋ยวผมว่าจะไปดูเจ้า clan ว่า clan มันเปิดแล้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คดูนะครับ น่าจะอยู่ประมาณโซนที่ ห้าสิบห้า นะครับ ไหนดูซิว่าไอ้นี่ยังไงหรือเปล่านะครับ มีอะไรเปิดขึ้นมาไหม ชืบ ก็เป็นกุญแจอยู่ครับเดี๋ยวลองดูดิ ยัง coming soon ครับยังไม่เปิดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ตัว top clan อ้อได้ของขวัญนะผมนี่ตามนี้เลย นะครับ โอเคครับผมมาเราปลดล็อกโซนใหม่ๆของเรากันดีกว่านะครับ มาตรงนี้ โอ้โห ต่อไปใช้ สี่เค เออทำไมอยู่ๆตังหายอะทำไมอะทำไมอยู่ๆเหลือหกอะเมื่อกี้ยังสี่ร้อยอยู่เลย อะเพราะสงสัยน่าจะบั๊กหรือเขาทำการ nerf หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแบบกันไม่ให้เราฟาร์มเผื่อนะครับ อ่ะเราปลดล็อกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่กับเซิร์ฟของเพื่อนๆของผมก็คือผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟแล้วก็มีเพื่อนๆมาฟาร์มด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคุณภูรินะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคุณภูรินั่นเองนะครับ นี่ครับมีอัปเกรดด้วยนะครับผมก็ เราจะทำการผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยการใช้ระเบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็กินยากินผลไม้แล้วก็เปลี่ยนตัว enchant เรียบร้อยนะผมให้เพิ่ม coin เยอะขึ้นนะครับเนี่ยทีนี้เราก็จะผ่านไปได้อย่างด้วยความรวดเร็วนะครับ โซนถัดไปยังถือว่าผ่านชิวๆนะผมการระเบิด ไม่กี่ครั้งนะครับนี่ครับโซนต่อไป area ที่ หกสิบสอง นะผมใช้ หกสิบสองเออผมลืมเปลี่ยนอันนี้ต้องเป็นกล่องต้องเป็นสมุด coin สองอันผมลืมเปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนเอาค้าง เออเอาเอาเอา what สงสัย น่าจะบั๊กกันก่อนแล้วเดี๋ยวต้อง re-serv กันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาตอน re-serv เสร็จแล้วกันหลังจากที่ไม่ได้ re-serv กันมานะผมตอนนี้ก็ได้กลับมาดูแล้วผมว่าตรงนี้คืออะไรนะครับอยากเห็นมาสักพักแล้วอ่าอ้าว <laughs> อีกแล้วเหรอเราต้องรอ รอบหน้าก็คือเดี๋ยวต้องอาจจะต้อง re-serv รอบนึงก่อนนะผมถึงจะเข้ามาเล่นเดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลังแล้วกันนะครับรอให้มัน อ่าเซิร์ฟเวอร์ดีกว่านี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนหนังสือก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ใช้ระเบิดไปเลยครับ จะได้ผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเสียงของผมนี่จะเป็นยังไงนะผมก็ถ้าเสียงดังเบายังไงก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะรีบจูนในคลิปถัดๆไปนะครับผม นี่ครับมาฐานถัดไปเรียบร้อยนะครับ ก็รอสักครู่แล้วนะครับผม คุณภูริให้ผมบอกว่ากลับมาช่วยหน่อยนะครับ <laughs> โอเคผมผมขออนุญาตช่วยคุณภูริจนถึงจุดสุดท้ายก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะตัดกลับมานะครับ โอเคผมตอนนี้คือผมก็ช่วยไปจนผมมีเงินเกิน area ที่หกสิบสามเรียบร้อยนะครับ ก็ระเบิดใหญ่ก็ จะไว้ใช้ตรงนู้นแล้วนะครับระเบิดตอนนี้ใช้ระเบิดเล็กช่วยคุณภูริอยู่นะครับซึ่งระเบิดเล็กผมฟาร์มมาเพื่อการนี้เลยครับเราก็รู้ <laughs> พอรู้ว่ายังไงฟาร์มยังไงก็ต้องใช้ระเบิดเยอะแน่นอนนะครับก็เร่งไปหน่อยนะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วของคุณภูริ โอเคครับผมคุณภูริบอกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วผมไปถัดไปเลยครับ นี่ครับผมมีร้านค้าด้วยครับโอ้ต้องไปดูหน่อย คืออะไรเอ่ย snow แมนะเป็นปืนยิงลูกหิมะเหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเหมามาก่อนแล้วนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรได้ นะครับเดี๋ยวเอามาลองกันก่อน โอเคอ่ะเดี๋ยวรอ equip ดูซิอ่ะ equip แล้วครับ อ่าคลิกไม่เห็นผลอะไรนะอ๋อยิงยิงยิงเป็นลูกหิมะครับอ่ายิงยิงได้ครับแล้ว แล้วยิงทำไม <laughs> แล้วยิงทำไม what เอาไปยิงใส่เพื่อนอย่างเงี้ยเหรอแบบกดใส่เพื่อนอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวดูดิยิงใส่ต้นไม้ก็ไม่มีอะไรนะครับยิงใส่ <laughs> ใส่เพื่อนยิงได้ออกมาเอาไว้เล่นกันเหรอครับโอ้โห แต่ไม่แน่ใจอาจจะมีอ่าประโยชน์กว่านี้นะครับถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้นะผมก็คือการสุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับแหมคลิปเราจะมีไม่มีการสุ่มเป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับมาดูครับผมว่าการความเกลือของเราจะขนาดระดับขั้น ultimate อีกแล้วหรือเปล่านะครับแต่รอบนี้คือบอกเลยเราได้ ซื้อของที่จำเป็นมาครบที่เรียบร้อยแล้วผมเราโอกาสได้ golden และได้ rainbow นะครับมาดูกันนะผมว่าเราจะได้ไหม มาครับ เดี๋ยวรอคุณโพลิก็จะสุ่มด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันทั้งคู่นะครับแต่ยังไงคุณโพลิก็น่าสู้ผมไม่ได้แล้วเพราะดวงผมดีกว่า <laughs> เหรอ <laughs> ถ้าอ่ะเดี๋ยวเราใส่เจ้า สมุด lucky ให้หมดเลยครับเนี่ยใส่ให้หมดเลยผมไม่รู้ว่าใส่สมุดเยอะขนาดนี้จะมีผลให้กับเราเยอะขนาดไหนนะครับไป เดี๋ยวเวลา สุ่มของเราแล้วครับ หืมรอบแรกมาโอ้ดีอยู่นะครับมี rainbow กับ golden เยอะนี่ครับ มีเจ้า dragon เข้ามาด้วยครับมีเพนกวินบ้างไหมเอ่ย ตัวอะไรเอ่ยก็ได้นะ <laughs> เจ้า cat ก็ได้เลยเอ้ยเพนกวินโอ้โหอันนี้เพนกวินเยอะมี rainbow ด้วยครับโอ้ โอ้ดวงผมดีมากโอ้เพนกวินก็มาครับผมเป็น rainbow ด้วยเอาแล้วไงโอ้ดวงผมดีมากรอบนี้ ถือว่าอาจจะเอาไปฟาร์มได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ โอเคหลังจากที่ผมสุ่มมาทั้งหมดนะผมตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผมได้เป็นเจ้า axolotl shiny rainbow มาด้วยนะครับโหโคตรดีครับแล้วก็เจลลี่เพนกวินนะผมที่เป็น rainbow สี่ตัวที่เหลือก็จะเป็น axolotl แล้วก็เจ้าหมีน้ำแข็งนะครับที่เหลือ ทีนี้ก็น่าจะ สบายแล้วครับกับการเล่นนะครับ ตอนนี้ dungeon ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปลองกันหน่อยนะว่ามันจะดันเกี่ยวกับอะไรนะ เดี๋ยวลองเข้ามาดูซิ อ๋ออ๋อมันเป็นดันไอ้เจ้าคาร์ดนั่นเองครับผม ก็คือให้ทำการขับรถขึ้นไปเพื่อรับของก็คือเป็นดันเอากดผิดกดออก โอเคครับผมมาแล้ว <laughs> โอเคอันนี้เราเอาเสกรถคู่ <laughs> เสกทำคุณบุรี ขึ้นเลยครับ <laughs> แกงเอาแล้วหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเสกใหม่ครับผมขึ้นมา มันน่าจะนั่งเอ้ยมันนั่งได้สองคนนะครับอาจจะให้คุณภูริมาขึ้นด้วยดีกว่านะครับนี่ครับมา ไปดูกันก่อนนะครับผมมาครับผมเตรียมตัวออกตัวทำไมไม่ไปฮะกดไอ้นี่ไปละอ๋อต้องกดตรงกลางครับต้องกดตรงกลางโอ้โอ้ <laughs> รถแรงรถแรง <laughs> สงสัยปรับความเร็วเยอะเกินไปนะครับไปอีกรอบหนึ่งไปคุณภูริมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นยาก อ่ะไปกดเลยครับมา มันให้ขับไปไหนอ๋อเข้าไปในโอ้โหเข้าไปในปากของผู้พัฒนาแล้วเนี่ยโอ้โหสงสัยคงต้องเป็นของรางวัลที่ดีมากๆอาจจะเป็นเจ้าฮิวก็ได้ อืมแต่คงจะเป็นฝันลมๆแล้งๆอะนะ ถามจริงจะเป็น dungeon ที่ง่ายมากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โหถ้าเป็น dungeon ที่ง่ายขนาดนี้คือสบายสบายอาการผ่านเลยครับก็คือขึ้นมาแล้วก็เอาเอาพูดไปเองเฮ้ยอย่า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  โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ยเกม รอบนี้คงจะไม่แล้วนะ <laughs> มาตั้งไกลขนาดนี้แล้วนะครับ ก็อีกสักนิดนึงก็จะถึงเออทำไมตายล้างเอ้ยอย่าอย่าตกนะอย่าอย่าอย่าขอร้องอย่าตกขอร้องอย่าตกขอร้องได้โปรดโอ้โหกว่าจะมาตรงนี้ได้ ขอร้องละทนอีกนิดนึงรถรางทนหน่อยใกล้จะถึงที่หมายแล้วทนทนอีกนิดนึง เนี่ยเดี๋ยวทางตรงเองทางตรงชิวๆเนี่ยไม่ต้องอะไรมากแค่ชิวๆขับสบายๆไป สบายๆไปเออค่อยๆขับ นิดนึงค่อยๆขับไปเรื่อยๆใกล้แล้วอย่าล่วงนะอย่าล่วงเอออย่าขยับดิอย่าออกซ้ายออกขวาดิอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงเออโอ้โหจะมาถึง ล่อซะเหนื่อยเลยโอเครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ได้เป็นเจ้าถุงสุ่มของมานะผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มของกันดีกว่านะผมว่าได้อะไร ชึบ เปิด ปุ้งเป็นหนังสือนะผมแล้วก็โอ้มีสัตว์เลี้ยงด้วยครับ อ๋อเป็นเจ้า ขนมผิงหมากับขนมผิงแมวนะผมอ๋อโอเคอยู่นะเออแต่ถึงเวลาอย่างนั้นก็คือเป็นเอาไว้สะสมสินะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะผมยังไงก็ถ้าเกิดชอบยังไงก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับถ้าเสียงแปลกๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะเนื่องจากใช้ไมค์ใหม่นะผมเจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีบ๊ายบายครับ